สวัสดีค่ะเด็กๆ สื่อการเรียนรู้วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ ครูหน่องจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่อง คำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้มีสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวจอจาน สอโซ่ สอศาลา สอเสือ พยัญชนะตัวหลังเป็นตัวรอเรือ ให้ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า ประเภทที่สอง พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวทอทหาร พยัญชนะตัวหลังเป็นตัวรอเรือ ให้ออกเสียงทอรอ เป็นเสียงซอ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับคำศัพท์นะคะ ครูหน่องจะพาเด็กๆมาท่องจำคำที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้ากันนะคะ จริงไซ ใจสร้อยเศร้า โศกสมเศร้า โสมสวดสวง สร้างเสริม อินทรีย์สง สะสนาม สำราญกาย สวนสัน สร้างหรรษา ชื่นชีวา เสริมสมหมาย ทรัพย์สิน ดุจดังทราย เสื่อมสลาย ถ้าไม่ออม เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์กันค่ะ สะ อ่านว่า สะ สร้าง อ่านว่า สร้าง เสริม อ่านว่า เสริม เสร็จ อ่านว่า เสร็จ สวน อ่านว่า สวน เสริญ อ่านว่า เสริญ ต่อไปเป็นตัวอย่างคำศัพท์ สอศาลารอเรือ เช่น เศร้า อ่านว่า เศร้า สี อ่านว่า สี ศรัทธา อ่านว่า ศรัทธา อาสม อ่านว่า อาสม เศรษฐี อ่านว่า เศรษฐี ตัวอย่างคำศัพท์คำที่มีจอจานรอเรือ เช่น จริง อ่านว่า จริง ตัวอย่างคำศัพท์คำที่มีตัวซอโซ่รอเรือ เช่น ไซ อ่านว่า ไซ ต่อมานะคะ ครูหน่องจะพาเด็กๆมาฝึกท่องบทท่องจำคำที่ออกเสียงทอรอเป็นเสียงซอ สวดทรง ซาบซามทราย ทรุดโทรมหมาย นกอินทรี มัทรี อินทรีมี เซิดนนทรี พุทราเซา ทรวงไทร ซับแทรกวัด โทมนัส ฉะเชิงเทรา ทอรอ เหล่านี้เรา ออกสำเนียงเป็นเสียงซอ เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์กันนะคะ ทราบ อ่านว่าทราบ ซุด อ่านว่าซุด โทรม อ่านว่าโทรม แทรก อ่านว่าแทรก ทราย อ่านว่าทราย ไซ อ่านว่าไซ ซาม อ่านว่าซาม ทรง อ่านว่าทรง ซับ อ่านว่าซับ ข้อสังเกตนะคะเด็กๆ หากเป็นคำที่มีทอ ควบกล้ำกับรอ แต่ไม่ออกเสียงซอ ถือว่าเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ และเป็นคำที่ยกเว้นด้วยนะคะ คือคำว่า นิทรา อ่านว่า นิทรา เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ